ช่วง เรื่องรถ เรื่องเล็ก
จริงๆแล้วการซื้อรถยนต์ที่เป็นยี่ห้อตลาดเนี่ยผมว่ามีข้อดีมากกว่าข้อเสียนะครับเนื่องจากว่ารถยนต์ตลาดเนี่ยเป็นรถยนต์ที่ได้รับความนิยมในวงกว้างนะครับมีคนเนี่ยซื้อค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็จำนวนปริมาณรถยี่ห้อเดียวกันที่อยู่ในตลาดเนี่ยก็มีเยอะเช่นเดียวกันนะครับซึ่งรถยนต์ที่เป็นรถยนต์ตลาดเนี่ยมันจะมีข้อได้เปรียบตรงที่ว่าอะไหล่นะครับแล้วก็ศูนย์บริการเนี่ยมีอยู่ทั่วไปกว้างขวางนะฮะฉะนั้นเนี่ยรถยนต์ตลาดเนี่ยถ้าเราซื้อมาแล้วเนี่ยหนึ่งคือเรื่องของคุณภาพของสินค้าเองนะครับตัวรถนะครับเรื่องของคุณภาพในการบริการเรื่องของอะไหล่หาซื้อได้ง่ายนะครับมีอยู่ทั่วไปนะครับแล้วก็เรื่องของราคาขายต่อเนี่ยก็จะดีกว่ารถที่ไม่ใช่รถตลาด แต่ว่าข้อเสียเนี่ยก็คือว่าบางครั้งเนี่ยเราเลือกซื้อรถตลาดเนี่ยบางทีมันก็อาจจะ ไม่ได้ตรงกับวัตถุประสงค์ของเรามากนักอาจจะไม่ได้ถูกใจในเรื่องของออปชั่นเรื่องของเทคโนโลยีบางสิ่งบางอย่างนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไปเลือกซื้อรถที่ไม่ใช่รถตลาดก็ต้องยอมรับตรงนี้ว่าหนึ่งในเรื่องของบริการในเรื่องของอะไหล่เนี่ยอาจจะมีมูลค่าที่สูงกว่า